ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถยนต์ครอสโอเวอร์ขนาดกระทัดรัดที่มีสไตล์และความสามารถใช้งานได้จริง วันนี้คุณจะต้องชอบวิดีโอนี้แน่นอน เพราะเราจะมารีวิวรถยนต์ Suzuki Xbee ปี 2025 รุ่นล่าสุดที่มาในสีแดงสดอันโดดเด่นบอกเลยว่าสะดุดตามากรุ่นนี้มีความเป็นเอกลักษณ์สูง และวันนี้เราจะพาไปสำรวจทุกมุมทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในและราคาที่คุณอาจคาดไม่ถึงถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เมื่อมองจากภายนอก Suzuki Xbee ปี 2025 ยังคงรูปทรงกล่องที่ดูสนุกสนานและคลาสสิกเหมือนเดิม แต่มีการปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น สีแดงของตัวรถดูสดใสและตัดกับรายละเอียดสีดำได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหลังคากระจกมองข้างหรือชายล่างของตัวถังด้านหน้ารถได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าเลดที่บางลงและเฉียบคมมากขึ้นซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่น ไฟตัดหมอกถูกจัดวางไว้ในกรอบสีดำด้าน เพิ่มความดุดันและดูพร้อมลุยมากขึ้น มองจากด้านข้างเรายังคงเห็นดีไซน์หลังคาลอยอันเป็นเอกลักษณ์ของ Xbee ซุ้มล้อมีการตกแต่งที่ดูแข็งแกร่ง เสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถ SUV ขนาดย่อมได้เป็นอย่างดีล้ออลลอยลายใหม่แบบทูโทนทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น โดยไม่ลดทอนความนุ่มนวลในการขับขี่ ขนาดตัวรถอาจจะเล็กแต่ความสูงของรถช่วยให้รถดูมีบุคลิกและมีความมั่นใจเมื่อวิ่งบนท้องถนน ด้านท้ายของรถไฟท้ายเลดแบบใหม่มีเส้นสายที่เฉียบคมและกันชนท้ายกับสปอยเลอร์ใหม่ก็ช่วยให้รถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Xbee ปี 2025 ยังใช้เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบเหมือนเดิมแต่มีการจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และแรงบิดตอบสนองได้ดีในรอบต่ำ เกียร์ยังคงเป็นแบบ CVT ที่ขับนุ่มนวลและมีระบบไฮบริดเล็กที่ช่วยเพิ่มแรงขับขณะเร่งแซงหรือขึ้นเขาทำให้การขับขี่ในเมืองลื่นไหลและตอบสนองได้ดีเกินคาด รุ่นนี้ไม่ได้เน้นความแรงแต่ให้การขับที่คล่องตัวและประหยัดน้ำมันมากพอสมควร Xbee มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกโดยรุ่น 4WD ยังมาพร้อมระบบ Grip Control และ Hill Descent Assist ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะเวลาขับในสภาพถนนลื่นหรือขึ้นเขา แม้จะไม่ใช่รถออฟโรดเต็มตัวแต่ความสามารถถือว่าเกินตัวไม่น้อย อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถประเภทนี้ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารการออกแบบภายในของ Xbee ปี 2025 ยังคงความสนุกและใช้งานได้ดีแต่มีความหรูหราและพรีเมียมมากขึ้น แผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอินเทอร์เฟซใช้งานง่ายตอบสนองไวและมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในที่แสงจ้า พื้นผิวหอลายจุดเปลี่ยนมาใช้วัสดุนุ่มเพื่อเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม รวมถึงการเดินตะเข็บด้ายสีแดงบนเบาะที่เข้ากับสีตัวถังภายนอกได้อย่างลงตัว หน้าปัดเป็นแบบกึ่งดิจิทัลมีการแสดงข้อมูลการขับขี่ที่หลากหลายและปรับเปลี่ยนธีมได้ตามสไตล์ผู้ขับ ปุ่มควบคุมแอร์ยังคงเป็นแบบหมุนซึ่งใช้งานสะดวก เบาะคู่หน้ากว้างและรองรับสรีระได้ดี ทัศนวิสัยในการขับขี่เยี่ยมจากการที่ตำแหน่งเบาะนั่งสูงและกระจกบานใหญ่ พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางพอสมควร มีพื้นที่เหนือศีรษะที่ดีมากเพราะหลังคาทรงสูง พื้นที่วางขาก็ไม่แคบเบาะหลังสามารถปรับเลื่อนและเอนพนักพิงได้ เมื่อต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระก็สามารถพับเบาะราบเรียบลง และยังมีพื้นที่ท้ายรถแบบพื้นสองระดับให้เลือกใช้งานอย่างยืดหยุ่น เก็บของใช้รายวันหรือกระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้สบาย ด้านความปลอดภัย Suzuki Xbee ปี 2025 มีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมหลายอย่าง รุ่นท็อปจะมาพร้อมระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนรถสวนทางขณะถอยหลัง พร้อมถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบเบรก ABS และ EBD ทุกกลุ่นย่อยทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสำหรับคนเมืองหรือครอบครัวเล็ก ในส่วนของราคารุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านเยน หรือราวๆ 420,000 บาทไทย ส่วนรุ่นท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อแบบไฮบริดอยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านเยน หรือราวๆ 540,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยสมรรถนะและดีไซน์ที่แตกต่าง